สำบายดี FC ช่องแอ็ดคนไกลบ้านครับผม มื้อนี้ครับเป็นวันเสาร์ที่ 8 มกราคม 2565 ครับ เริ่มศักราชใหม่ครับพี่น้อง 10 มื้อนี้ครับ เมนูสิพาพี่น้องมาต้มเครื่องในครับ ต้มเครื่องในหลายอย่างครับมื้อนี้ มีหยังแหน่ มีปากหนามครับ เอ็นแก้วครับ นี่เป็นปอดครับผม นี่เป็นไส้ครับ คันแทนา ผักจอก โอ้ หมาก็ฮ้องเนาะครับ หมาก็เห่า พี่น้อง ขออภัยหลายนะครับเด้อ เป็นเขาเจ้าแถมมาให้ครับ เป็นขี้เพี้ยแล้วก็ดีครับ อันนี้สิต้มใส่ครับ ต้มให้เปื่อยครับมื้อนี้ มีตะไคร้ ข่า ใบมะกรูดครับ สากไว้ถ้าทุบข่าครับ ไว้ทุบตะไคร้ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวเราไปล้างน้ำออกให้ดีก่อนครับ ก่อนที่เราไปต้มครับ ครับ หั่นข่าตะไคร้เรียบร้อยแล้ว พาพี่น้องเอาไปใส่หม้อครับ หม้อก็ดังถ่านครับมื้อนี้ ถ่านมาจากบ้านนอกครับ หม้อเดือดแล้วครับ เราก็ใส่ลงไปเลยครับ นี่เราก็ล้างเรียบร้อยครับ เครื่องในล้างน้ำเรียบร้อยครับ เทใส่ในหม้อเลยครับ ถ้าอยากให้มันเปื่อยเร็วครับ พี่น้องก็อย่าลืม เอาช้อนใส่ครับ ทีเด็ดครับนี่ เฮ็ดให้เนื้อ หรือว่าเครื่องในอิหยังก็ตามแต่ครับ ให้มันเปื่อยเร็วครับพี่น้อง ใส่ใบมะกรูดนำเด้อพี่น้อง ใส่ให้มันแก้คาวครับผม รอจักประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ น่าจะเปื่อยได้ที่แล้ว ในระหว่างที่เรารอเครื่องในว่าจะได้ที่แล้วก็ ตัวมันสิเปื่อยครับ เราก็มาเตรียมพวกน้ำจิ้มครับ บาดนี้ น้ำจิ้มแจ่วขมครับ มีพริกแห้งคั่วครับ มีข้าวคั่ว ผงนัวครับ น้ำปลา นี่ดีแท้ครับนี่ ดีแท้ ลืมบอกพี่น้องว่าให้ใส่เกลือนำครับ ใส่ให้พอดีครับ ใส่หลายมันก็เค็มหลาย เดี๋ยวพี่น้องกินบ่ได้ครับ กำลังได้ที่แล้วครับ ถ่าจักคราวครับพี่น้อง มาเบิ่งกันครับ เป็นจั่งใด โอ้โห กำลังได้ที่ครับพี่น้อง หม้อฟดลุกๆๆๆ เปื่อยดีแท้แน่นอนครับผม หอมๆ ครับมื้อนี้ อดใจบ่ไหวแล้วครับ หิวข้าวกะพ้องกัน <laughs> พี่น้องได้หยังใส่แลงกันน้อ เสร็จเรียบร้อยครับ เนื้อเปื่อยๆ ครับมื้อนี้ โอ้ หั่นแบบเปื่อยดีครับ นี่ปากหนามครับนี่ ปากหนามครับ ปากหนามไม่เปื่อยครับ ได้ที่แล้วครับ ใช้ในการต้มประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ นี่เป็นคันแทนาครับนี่ คันแทนา อันนี้เป็นเอ็นแก้วครับ อันนี้ไส้ อันนี้เป็นปอดครับผม เปื่อยขนาดนี้ครับ แซ่บๆ ครับมื้อนี้ เสร็จเรียบร้อยครับ มื้อนี้ต้มเครื่องในเฮาครับผม เครื่องในเฮาครับ เปื่อยๆ ครับพี่น้อง แซ่บๆ ครับ โอ้ มีปากหนาม มีม้าม มีปอด มีเอ็นแก้วครับ มีไส้ครับ มีแจ่ว แจ่วขมครับ แจ่วขม ขม ขม ขมแซ่บๆ เลยครับนี่ แจ่วขั่วหอม อันนี้น้ำซุปครับ น้ำซุปไว้ถ้าซดครับผม ผักกับแกล้มเฮา มีสะเดาครับ มีใบบัวบก มีผักชีครับผม แล้วก็หอมบัวครับผม โอ้ หลายหลายอย่างครับ มาพี่น้องมา FC ช่องแอ็ดคนไกลบ้านครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทุกๆ คลิปในการถ่ายทำครับผม ให้แอ็ดคนไกลบ้านได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ